ปาดพี่น้องครับผม ปลากระโดดครับ พี่น้องมึงเก่าครับผมนี่ ปาดปลากระโดดปลากระโดด เดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ้งครับผม นี่ พี่น้อง โอ้กระโดดไม่ไหมอยู่ครับนี่ โอ้โอ้โอ้ ยังเปียกๆอยู่ครับผม ตัวแหงก็มีครับ ตัวแหงก็มีครับผมนี่นี่ อันแห้งแล้วก็มี โอ้โอ้ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมโอ้ลิ้นแข็งครับผม พี่น้องครับมีมารายงานตัวอีกแล้ว พาพี่น้องย่างลัดไปนี่ครับผม ย่างลัดไปนี่เพื่อมันหมานครับ เขาต้องเอาเข็ดครับผม เพราะว่ามือว่านนี่บ่ได้ยักตัวเลยหมู่ว่านนี่ครับว่าบ่ได้จักตัวครับ มันย่างเอาเข็ดไปนี่ครับผมเพื่อมันได้ นี่ยังคือบ่ลงบุนี่พี่น้องมา เขาจะไปรุ่นกันมันสิได้ว่าหมู่ว่านบ่ได้ครับผม งดงงคือกันครับผมบ่ได้เลยจักตัวเลยหมู่ว่านนี่ มันเป็นน้ำหยังบ่รู้ครับต้องแก้เคล็ดครับผม ย่างลัดไปนี่ครับผม เพื่อมันหมานพี่น้อง เพื่อมัน นี่เคยเก็บป่าได้อยู่เด้อครับ น้ำทงน้ำใด เขาจะเกี่ยวเขาแล้วนี่ครับ มีหนูบ่นี่ อ๋อคือมีน้ำอยู่ โอ้โอ้โอ้ น้ำหน้าแถวนี่คือมีเขาอย่าว่าปล่อยออกตัวนี่ โอ้แม่แนวแล้วพี่น้อง แม่แนวแล้วมีน้ำครับผม โอ้ พี่น้องย่างพาหน้ามันนี่เมื่อยครับผม โมเมนแนวตัวนี้ ย่างยากครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นครับผม บรรยากาศบ้านนอกของหน้าครับผม บรรยากาศงานอยู่ครับ แต่ว่าป่าว่านบริยักตูเลย เดี๋ยวมาลุ้นมือนี้ครับผม ว่าเฮียข้างหน้าไงสิ มึงหูว่าคนยางยาก ยากขึ้นยางลงมันขึ้นยากดิ อากาศมันเย็นครับผม เมื่อไหร่หนาวนะครับ อันนี้ถือว่าอากาศเย็นหน่อยๆครับผม เมื่อไหร่หนาวคักดอกครับ รอบรอบอันนี้มันมันขาดครับ อันทั้งผมกับน้ำมันขาดตอนแล้วก็เลยเอาเปลี่ยนครับผม มิดแท้ ฮะ พี่น้อง เดี๋ยว ไปเบิ่งปลากระโดดก่อน เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวโอ้ที่ตกครับผม ที่ตกมันที่ตก อย่าตกครับผมมา อุ้ยพี่น้อง ปลาพี่น้องครับผม ปลากระโดดครับ พี่น้องมือเก่าครับผมนี่ ปลาปลากระโดดปลากระโดด เดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ้งครับผม นี่ พี่น้อง โอ้กระโดดไม่ไม่อยู่ครับนี่ โอ้โอ้โอ้ ยังเปียกๆอยู่ครับผม ตัวแหงก็มีครับ ตัวแหงก็มีครับผมนี่นี่ อันแหงแล้วก็มี โอ้ พี่น้องหมานครับผมมือนี้หมานหมานเมื่อวานนี่คือบ่มีปลากระโดดบ่รู้ครับผม ถามผู้ใดของกระเจ้าก็บ่ถือคือกันครับ เสียเวลาครับผม เก็บปลากระโดดก่อนจังไปเบิ่งอยู่รอบพี่น้องมา มาพี่น้องมา หาทางเข้าไปก่อนครับ ใส่ได้ เขาได้บ่นี่ เสียงป่าดินอยู่ในรอบก็มีครับผม เสียงป่าดินอยู่ในรอบก็มี เอาบานพี่น้องเอ้ย บอกนี่จะกระโดดซื้อในรอบก็มีครับ เสียงตบจับตบจับอยู่ครับผม มีรุ่นมีรุ่นหลายเลยวันนี้เอาเอาพี่น้องเอา ผมเหลือเบื่อแต่ตอนจับนี่แหละครับ ผมยามมันเลย ป่าดินอยู่ในรอบครับผม ผมยามมันหลุดมือลงน้ำครับ <laughs> อุ้ยครับผม อยู่บนจักตัวครับ สองตัววะ ประมาณสองตัวครับอยู่หันมุมนั้น มักมีกระดิ่งจนเมียอยู่กันครับตัวนี้โอ้ยพี่น้องอยู่ข้างล่างก็มี โอ้ยสงสัยกระโดดตั้งเมื่อคืนนี่ครับตายครับผม พี่น้อง อันนี้กระโดดตั้งเมื่อคืนนี่ตายเลยครับ อันยังมีเมียกมีเมียกอยู่นี่แสดงว่าเพิ่งกระโดดครับผม อันนี้กระโดดตั้งเมื่อคืนนี่ตายเลยครับ เอาเอาเบิดครับผมพี่น้อง เอาเบิด หานี่จับจังไหน โอ้เดี๋ยวพี่น้องครับผมขอเห็ด ไอ ของผมมันดีก่อนครับผม ถุงแต่ว่าอยู่ในผลดินนะครับ เออ อยู่ในรอบดินนี่ในรอบดิน รออยู่หันละเดี๋ยวไปหา เฮ็ดจังไดก่อนครับ พี่น้อง <coughs> เอาตัวนี้ลงมาก่อนครับผม โอ้ตัวนี้หน่อยมันสีดินครับ ว่าต้องกระลาวดินออกตัวนี้หน่อย ตัวนี้ ตัวนี้พี่น้อง มันสีดินมันสีดิน สมควรเติบครับ เฮ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูครับผม โอ้อยู่ในอยู่ในรอบกระดินเพราะอยู่ในรอบครับโอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้ มันเมียนแนววะล่ะพี่น้อง โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นเอ๊ะ ยังอีกอยู่นี่นี่ยังอีกอยู่ นี่ญี่ปุ่นก็มีครับมา อึ๊บ อย่าดิ้นเออ โอ้สามตัวตัวนี้มาตัวใหญ่ครับ เอาคือเก่าครับผม โอ้ บางหันดิ้นวางทางช่วงสร้างอยู่ครับ เดี๋ยวไปยกเบิ้งทั้งผลอีกมาพี่น้องมา เออ มานมานพี่น้องมาน เดี๋ยวเดี๋ยวรอบสิแตกครับฟ้าไปยกก่อน <laughs> มาอยู่ในรอบมันดิ้นครับผม เดี๋ยวเบิ้งในรอบครับผมมา ในรอบมันดิ้นจ้วงจ้างจ้วงจ้างอยู่เมื่อกี้นี่ น่าจะถือนะครับผมโอ้ห้อยตีนผู้ใดนี่ พี่น้อง งานเขาครับผมมีห้อยตีน <laughs> เอาแล้วเอาแล้วครับผมเริ่มจะมีโจรแล้วครับ เริ่มมีห้อยตีนลุก เสียงดิ้นครับผม เอ้ย ดิ้นดิ้นนี่มีป่าอยู่บ่ เบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอ้ยเย็นพี่น้องใจเย็นเย็น โคตรหมานโคตรหมานบ่มือนี้สิโคตรหมานบ่ อือ อือ ห่วย อือ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงเรียนจอมๆเนี่ยเดี๋ยวผมซอมึงก่อนนะอุ้ยพี่น้อง ปลาคอถืออีหลีนะครับนี่บ่ได้เฝ้าเล่นครับนี่ ถืออยู่ถืออยู่สองสามตัวสี่ห้า สี่ห้าพี่น้องถืออยู่ครับผมถืออยู่โอ้มันดิ้นอยู่พุ่นดิ้นอยู่พุ่นพูน พูน เอ้ยกระโดดกระพ้องนั่น เอาเอาดิ้น ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ครับผม ข้างในนะครับ นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่สองตัวครับผมโอ้ นี่ไงเติบตัวหนึ่งครับผม สองตัว นี่หัวมันครับ อ๋อ เดี๋ยวเอาขึ้นไปเทครับผม ดิจิเทอยู่นี่กะเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครับ ประมาณ นี่นี่กิโลสองกิโลครับผม อืม เฮ้ยมือนี้มือปลาลงครับผมพี่น้อง มือปลาถือครับ เอาเอาเอาสิเท่ครับผม พี่น้องเดี๋ยวสิเท่ครับโอ้ เด้ ขึ้นไปไหมลงมาลงมา เอาลงมาก่อนครับ ลงไป เออ ลงมาขอนพี่พี่ลงมาขอนพี่พี่ ไอ้น้องเนี่ย โอ้ โหมันก็จะหมานแท้เลยพี่น้อง โอ้โห ก็สิหมานแท้นี่ มีหมามีหมา โอ้ เด้ ดีๆก่อนครับเดี๋ยวงานสิเขาครับผม ว่าบ่ได้ตัวด้วยครับผม อีกที่ช่วงมัน เอ๊ะ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ โหครับมึงโคตรมัน พี่น้องมาเบิ่งผลงาน มาเบิ่งผลออกไปบนข้างนอกครับเพราะว่าอย่าง อันตรายครับผม หลุดตีนหลุดมือเขาลงไปนี่นี่ มันมีน้ำครับผมเอาขึ้นมาได้มามาพี่น้องมา ไกลๆเลยครับไกลๆเลย นี่อยู่กลางไหหน้าพี่เลย มันสิได้ <coughs> อุ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผม พี่น้องลงเบิ่งไก่ว่าป่ามันได้หลายบ่ได้อยู่ครับเบิ่งเอาครับผม โอ้ เป็นไงครับ พอได้อยู่ครับผมมื้อนี้พี่น้อง เออทั้งปลากระโดดหมู่บ้านบ่ได้จักตัวเลยผมงงคือกันครับ เออ ว่าบ่ได้จักตัวเลย มื้อนี้เพิ่นได้ครับผม มันสิลงเป็นมือมือครับ ถ้ามือไหนลงมันก็สิส่วนกันมาครับผม มือไหนลงก็สิส่วนกันมาพี่น้อง เออเอาจบคลิปครับ ได้หมานหมานมือนี้ พี่น้องครับผม หมานครับ มือนี้นะหมานครับผมเออ สงสัยเป็นน้ำยางลงมาทางนี้ครับ <laughs> ทุกเตียงยางนะบุญมันบ่หมานครับผมก็เลยยางมาทางนี้ครับ สงสัยเป็นน้ำ สงสัยเป็นน้ำนี่แหละครับยางลงมาทางนี้ครับมันเล่มหมานพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นสิยางลงมาทางนี้คือเก่าครับผม เออไป เอา กลับบ้านครับผมติดตามครับตอนนี้หัวราชศิวะ ศรีแก้วมือนี้หมานครับผมกลับบ้านครับผมสวัสดีครับผม โอ้ยได้อยู่ประมาณสี่ห้าโลผมเนี่ย ผู้ว่าโพดผู้ว่าโพดก็สิประมาณสามกิโลครับผม มา กลับบ้านครับผม